สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผม Aompop tv ซึ่งวันนี้นะเรามา ปั่นจักรยานเล่นกันนะครับ นะ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมาปั่นจักรยานนะ ไม่รู้ทุกคนจะมาดูกันทำไมนะ โอเค เราจะปั่นกันนะฮะท่านผู้ชม นี่ ผมถ่ายด้วยการเอากล้องเนี่ยนะ ไปใส่ไว้ในเสื้อกระเป๋าเสื้อนี่ ถ้าสมมติมัน stop เมื่อไหร่นี่ก็นั่นแหละ นี่ก็คือเส้นทางแถวบ้านผมนะ ใกล้ๆบ้านเลย เดี๋ยวเราจะปั่นเล่นกันนะ อะไรเนี่ยที่ดินให้ขายให้เข้าให้เช่าให้ขาย เนื้อบ้านคนนะฮะ ถ้ามันถ่ายไม่เห็นอะไรก็ต้องขออภัยไปด้วยแล้วกัน โอเคโอ้โหจาก พื้นปูนเป็นพื้นดินนะนี่ดูวัว เห็นหรือเปล่าไม่รู้อะ ไม่เห็นแหละ โอ้ยเหี้ยเจ็บ เส้นทางสุดอันตราย โอ้โห เจอบ้านคนเยอะฮะตรงนี้ก็ ปลอดภัยนะ ตรงนี้ไม่เห็นหมาไม่รู้หมามันจะออกมาหรือเปล่า ถ้าหมาออกมานี่ตายแน่นอน ตรงนี้มีหมา น่ากลัวมาก ตรงนี้ก็เป็น อุ้ยเหี้ยเหี้ย หมาวิทยาลัยนะ เออน่าจะใช่นะ ปั่นไปเรื่อย ด้านหน้าก็มีหมานะแต่ไม่เห็นเลยไม่รู้ไปไหน กลับมาจากโรงเรียนอุ้ยหมา ลูกหมานะ ทุกคนไม่เห็นหรอก รีบออกมาถ่ายก่อน ปั่นมือเดียวเลยอุ้ยเชี่ย จะเข้าป่า บรรยากาศก็ จ้าซะเหลือเกิน <laughs> อุ้ยเหี้ย จะล้ม อุ้ยเกือบล้มละ นี่ เปลี่ยนมุมกล้อง นะแถวบ้านผมก็ประมาณนี้ค่อนข้างสวย ตอนนี้มันจะออกถนนใหญ่เลย นี่ ตรงนู้นมามันจะออกถนนใหญ่ เชี่ยตัวอะไรกัดกูนี่ นะ ซึ่งผมก็จะไม่ปั่นไป เพราะผมถือกล้องแล้วเดี๋ยวเป็นรถไปตำคนอื่นเขา เมื่อกี้เห็นวัวอยู่ตรงนี้ นู่น มีวัวสีขาว โอ้ยจะลง ตัวนี้ต้องปั่นดีๆหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อน้ำใกล้บ้าน นี่บ่อน้ำ นะฮะ มีป่าพืชพันธุ์มากมาย เนี่ย มีบ่อน้ำตรงนี้นะ เป็นบ่อน้ำ ตรงนั้นก็ถนนใหญ่ เดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่า พอดีจอดรถก่อน บ่อน้ำ นะ ไม่มีคนเลยแถวนี้เงียบมาก น้ำก็ไม่น่าจะลึกมากนะ ผมน่าเคยมาหลายรอบแล้ว นะ แค่นี้แหละ ไปกันต่อ ไอ้เหี้ยไม้ตำเท้า ตรงนี้มีร่อง ตกไปตา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถือกล้องแล้วขับไม่คล่องเลยนะ อุ้ย ปั่นเร็วๆเลย บรรยากาศข้างๆสวยนะ นี่ก็เป็นนา นะ มีวัวมากมาย มองทำไม มองอุ้ยเดินมาแล้ว นะ ดูทำไมเนี่ย ว่าไปต่อดีกว่า ไป ตรงนี้คือโรงเรียนนะ โรงเรียน ขับเข้าไปตรงนู้นนะ มันก็จะเข้าไปบริเวณหลังโรงเรียน แต่ไม่ใช่โรงเรียนผมไง ผมจะพามาดูผจญภัย อุ้ย กลิ่นขี้เหม็นชิบหาย เดี๋ยวปั่นไปดูสักหน่อยนะ มันก็เป็นนา แล้วก็ป่าบริเวณนี้ ปั่นกลับดีกว่า ปั่นกลับดีกว่า แล้วก็ปิดคลิปนะ ไม่มีอะไรมากนะ ดูทำควยอะไรเนี่ย ไป ขี้โดนด้วย แย่ ไป รถขนน้ำนะ รถส่งน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า โอ๊ย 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 เหี้ย เฮ้ย บรรยากาศดีดี ดีดี เหี้ย กูจะเข้าไม่ได้แล้ว ไม่ค่อยเยอะอะ ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าโทรศัพท์หรือเปล่า สโลว์ไลฟ์นะ นี่บรรยากาศ มีขี้ควาย ขี้วัว เออ ขี้วัวด้วย สบาย สบาย โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ถ้าอยากให้ผมปั่นไปไกลกว่านี้ก็บอกมาได้ ผมไปได้แล้วนะ ชิวๆ โอ้ เขาน่าจะเก็บฟางไว้ให้วัวกิน วัวก็อยู่นี้ เห็นหรือเปล่าไม่รู้อะนะ มันเลย เสียงอะไรวะ เสียงรถบรรทุก บรรทุก โอ้ย คลิปนี้นะ ไม่รู้มาดูทำไม ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ กับรายการ Aompop tv กับการผจญภัย EP แรก อุ้ย หมา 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 อุ้ย หมา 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 เฮ้ย กัดกูไหมนี่ ไปละ ไป สัตว์ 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 หมาอะไร